ชุดละสามสิบบาท
แล้วก็เอาเนี้ยเอามาที่จะกิน
เอากี่ชุด
เก้าสิบห้าบาทค่ะ
เออ
อ่า
สั่งอันนี้ไปนะ
ชุดละเท่าไหร่
ได้นะ ชุดละสามสิบบาทค่ะ
ชุดละสาม
สามชุดร้อย
อันนี้ไหมอันนี้
สามชุด
ได้ป่ะสามสามชุดร้อยป่ะ
เก้าสิบ
สามสิบสามชุดร้อยได้ป่ะขวดน้ำก็โอ๊บปล่อย แก้วหมุนแก้วมาดิหมุนแก้วนี่ไฮไลท์อยู่นี่ชูแวง ตะแนวยกยกไม้มาพูดเลยตอนพูดน่ะไม่ได้ยินเสียงเลยเอาไม้ขึ้นมาได้หน่อยยกไม้ขึ้นมาดิเดี๋ยวยกขึ้นมาดิ
ไม้ด้วย
อ่าพูดพูดใส่ไม้สิโถเอ้ย
อ๋อยายอยู่โรงพยาบาลไม่สบาย
อ๋อถ่ายคลิปพี่เขาถ่ายคลิป
แล้วหนูอยู่หนูอยู่กับแม่เนี่ย เรียนหนังสืออยู่ใช่ไหม
นี่น้องมาเก็บมามาช่วยเก็บของนะ เด็กไม่รู้หรอกแม่
ไปหายายแล้วอ่ะ
ปุ้ม กุ้งมาแล้ว
ผัดไทยซอสมะขามค่ะ
นี่ตลาดโอ๊ปป่อย ครับ กาแฟ ตีข้างหลังอะไรเนี่ย
พริกหนึ่งเม็ด กระเทียมด้วยกระเทียมด้วยกระเทียมด้วย Thank you.
Thank you ภาษากะเหรี่ยง Thank you แปลว่าขอบคุณ
ขนมจีบก๋วยเตี๋ยวร้านไหมคะฮะ
ข้าวเหนียวหมูทอด ผูกเชือกปุ๊บ
เดี๋ยวพวกใคร เราไปดูในรูปสิ ไม่เป็นไรเธอมาเห็นหลานแล้วไม่ต้องลุกมา ไม่เป็นไร อันนี้ค่ะ
บูไม่มาหรอ ทีนี้
ตรงนู้นค่ะร้าน ร้านเข้าได้งาน
ช็อกโกแลต ชอบแพ็กเกจเขานะ เสียบปุ๊บ
เท่าไหร่จ๊ะ
สิบสองบาท เนี่ยจับพอเลยพี่เจน
รับทอนใช่ไหม
วางจับพอเลยเดี๋ยวให้พี่เขารับ
แปด
พี่มือไม่ถนัด ช่วยช่วยดูหน่อยเด็ก นี่ จะรับ ชแวบ สิบสองบาท
ตอน
ระวังปิวนะหนูเนี่ยจะหยิบหยิบทำแล้วนะ ของแปลกนะ ข้าวห่อกะเหรี่ยง
เอาเอาสองชิ้นอ่ะ
เปลือกมีมะพร้าว
เหมือนกัน
มะพร้าวลูกชิ้น เอางาดำอัน ขอชิมข้าวเหนียวดำ เอางาดำ
อันเนี้ยอันที่ตัดเนี่ย แต่อันเนี้ยที่ตัด
ไม่เอาเปลือกไม่เพิ่มไม่กินขอขอชิมข้าวเหนียว
เลิกพันละ
อืมเปลือก เพราะเขาไม่กินเปลือก
บ้าบิ่นบ้าบิ่นย่างเพื่อน มีเผือกมีเผือกมีงาดำมีข้าวเหนียวดำมีทุเรียน
นะคะ
ยี่สิบห้าบาท
มีทุเรียนด้วยเหรอพ่อคะแม่ค้า
เรียนจะเป็นสามสิบบาท
ขนาดตอนที่เราก็พูดมา อ๋อ ขอชิมทุเรียนได้ไหมอร่อย ทำมาไข่ นิดเดียวพอ
มีนิดแล้วเนี่ย
ใหญ่
ผมก็อิ่มเลยเนี่ย
อืมทุเรียนอร่อยทุเรียนอร่อย แยกได้ไหม ไม่ต้องไปรวมได้
แยกแยกได้
รวมได้ไม่เป็นไรไม่มีเผือก ไม่เป็นไร
ข้าวเผือกอร่อย
แยกดีกว่า
แยกทุเรียน
ทุเรียนอร่อย ทุเรียนนุ่ม ทุเรียนที่ไหนที่นี่เหรอ
ทุเรียนเหรอคะ นี่ค่ะหมอนทอง
ไม่เห็นมีลูกขาย มีลูกด้วยเหรอ
บ้าบิ่นวินเทจมีหลายรสมากเลย เหมือนเหมือนเหมือนข้าวปุ๊กเลยเนี่ย นี่เขาเรียกข้าวแดกงา แต่ภาคเหนือเขาเรียกข้าวปุ๊กนะ ทำไมถึงไปเอาไปเอาไปตำกันเหรอ
เอาไปตำ
เอาไปตำ
ข้าวเหนียวกับงา
ข้าวเหนียวก็งา งาดำหรืองาขี้ม้อนนะครับ งาดำหรืองาขี้งาดำใช่ไหม ดูน้องครับ เอาแล้ว ข้าวแดกงาตลาดโอ๊ะป่อย
เด็กโลนาให้ที่เขาทำ
ข้าวแดกงาเหมือนภาคเหนือเขาเรียกข้าวเนี่ยข้าวข้าวปุ๊กอ่ะ เอาเอาตำกับเอาตำกับงาเอาข้าวเหนียวตำกับงา แล้วก็โรยด้วยน้ำบอกพวกน้ำน้ำน้ำตาลเคี่ยวอะไรพวกเนี้ย น่าจะอร่อย ถ้าเหมือนถ้าเหมือนภาคเหนือนะอร่อย แต่เขาคนละชื่อกันไม่รู้เหมือนกันป่ะ ลองดูก็ได้
ต้องกินนะคะ
เอา
พี่ซื้ออันนี้ขายไหม
ฮะ
พี่ซื้ออันนี้ขายยัง
ไม่ได้ถ่าย เดี๋ยว
อันนี้แหละเขาแนะนำ <laughs> เพื่อนแนะนำ
เพราะมันเหมือนข้าวปุ๊กของของของภาคเหนือไง
ที่ได้นี่
คนดอยเขาเรียกเขาเรียกข้าวปุ๊กข้าวปุ๊ก
ทำ
ยี่สิบห้าบาท
คะ
ทำจากข้าวเหนียวแล้วก็งาค่ะตำผสมกัน
เดี๋ยวเขาโรยด้วยงาบดนะแล้วก็ น้ำจิ้มไปเนี่ยพวก
เป็นน้ำจิ้มเลย
น้ำตาลเคี่ยว
ไว้นะคะ
อันนี้เป็นงาบด หรือน้ำน้ำผึ้งอะไรแล้วแต่บางที่อันนี้น้ำผึ้งนะอันนี้น้ำน้ำผึ้งมั้งอันนี้น้ำผึ้งมั้ง บางที่เป็นน้ำตาลตะโนดเคี่ยว
ขอใส่ถุงกลับบ้าน
เอาให้ชุดหนึ่งชุดหนึ่งนะคะใส่ถุงด้วย
มันจะนุ่มๆนุ่มๆหยุ่นๆหยุ่นๆไม่รู้
เดี๋ยวเย็นนี้เย็นเย็นจะเดินกลับบ้านแล้วก็จะให้หนูพี่นั่งรถข้ามกลับไปส่ง
เอาพี่พี่ พี่ไม่ต้องเดินพี่อยู่ในสัตว์เลยนั่นแหละ
หนูพี่เข้าไปพูดว่าไง
ถ้าเกิดถ้าเกิดแหกโค้งด้วย
ใครคนก็ไปก็ต้อง
สรุปพี่ไม่ต้องเดินหรอกพี่นั่งน่ะ
น้ำผึ้งใช่ไหมครับ
น้ำผึ้งค่ะ ของตัวนี้หน่อย
มันไม่แหกโค้งนะมันแบบ ลูกพี่ของพี่อ่ะเหมือนมันไม่ได้แหกโค้ง
พอมันแข็งใช่ไหม
ไม่แบบเหมือนมันจะคว่ำยังไงไม่รู้
คลิปช็อต